สไตล์ใหม่พัชรี EP ที่ 15นี่ครับ
แม่นแล้วค่ะ จ้ะ ค่ะขออภัยน้ำแน่กันแล้วกันวังหันนะพี่น้องเนาะพอดีสายไฟนะคะสายไฟอันที่ว่าเชื่อมต่อ เศร้ามันช็อตนะคะพี่น้องค่ะกราบขออภัยพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันค่ะนะ
คอยหู้อยู่คอยหู้อยู่ว่าผู้ใดเฮ็ด
เป็นหยัง
เมสซี่ดึงออก
ว่าแล้วว่า
บ่แมนค่ะบ่แมนค่ะ
เอา
เอาเจ้ามาแต่หล่นไทย
บ่แมนติ อีหยังสั่น
ร้องเพลงบ่ถือค่ะ จะไปหาตัวสายนั่นสายนี่
บ่แมนลองเพลงบ่ถือก
บริษัทเขาสายถ้าเขาใส่เจ้าของไม่มอกว่า
มงคลสตูดิโอเนี่ย
เออ
มันกับบ่ได้ว่าเพิ่นแต่ว่าความหมายคือว่ามันช็อตมันช็อต
เขามาช็อตเขาของเขาสื่อไม่
มันเป็นหยังสั่น
เจ้าของร้องว่าถือรัดลงรัดป้าไปบ้วงสคริปต์ อีผากเลย
เขาผิดติสะเนี่ย
เอาผิดได้นี่
บ่ว่าเขาไปแล้วเตี๋ยอันนี้บ้านได้เปิดตัวอยู่
บ้านเปิดตัวคือออกมาไว้เถอะจ้า
เนี่ย ที่ไปถามเพื่อเปิดยุหัน
เอาตุอันเบื้องแล้วเฮาสองคนกับจังพิธีกรอันงานผ้าไหมรวมใจผูกเสี่ยว
ค่ะ
แนะนำพี่น้องช่วงนี้กันแล้วกันกับพี่น้องสำหรับใครที่เดินผ่านเข้าไปเข้ามานะคะอย่าลืมให้อาหารช้างด้วยนะคะ อย่างเนี้ย
สามีตีมาล่ำ
จ้า
เดี๋ยวสมงมาล่ำกู และ
อ่ะมีหมอแล้วมาพร้อมเตี๋ย
มีหมอลำมาอีกแล้ว
มาล่ำสองสาวสมาปันครูกับจอบครูจอย
อันนี้จับจอยติเนี่ย
บ่แม่นค่ะ
อีหยัง
เบ้ากับทาด
<laughs>
กะว่าก็ขึ้นนิ้วจิ๋วนิ้วหยังเนี่ย
อันนี้ลูกเจ้าเตะ
ลูกสีเด็กค่ะ
ลูกศิษย์ค่ะ
อัน ในขี้โพได้ย้ำในสิออก
ไอ้ยังก่อน
เจ้าท้องกันมานี่แม่
กูไม่ได้ท้องนี่
เป็นหยัง
กูเป็นโรคตับ
อัด คอยว่าบ่ต้องออกดอก
เป็นหยัง
มันอยู่มา40 ปีมันฟอนในหันละเตี๋ย
อีหามึง
อหย่างเมีย
เขาก็ว่ากูคักแท้
จักขันแม่นออกมาอีหลีให้ข่อยในเด้อจักสอง
เอาไปหยังละ
ที่ไปมกใส่ปีฉันเด้
แม่ขออีกสองคู่
เอาไปอย่าง
สองโตสองโต
เฝ้านาเฮือนเป็นตาเฝ้าดีตะดอก
มาเบาคือจังลูกหมาเถอะ
คือเอาไปสองตัว เฝ้าเฮี้ยนผัวน้ำตี
มันหลาย
มึงเห็นเขาล่ำประบัน
แม่มือนี่ว่าสิลากลับบ้าน
กลับบ้านจังได
เอาเลี้ยนล่ำมาโดนแล้วแม่
เอา
นี่แหละกูจะมาปั่นแทนสองอีนั่น
ฮะ
โอ้สองคนนั่น
สองคนบางงานนี่บอก
อีไม่แหม่
เออ
ร่องว่าถือก็ไปโทษสายกอกสายกล้องเขาของนั่นของนี่
เออ
การรับมันต้องไม่ไหวเป็นส่งคือซุ้มเฮานี่
เออ
มึงเรียนมามึงเรียนสู้ผีสู้น้องฟังเป็นบ่
เป็นยังไงเรียนน้ำเล่า
อาจารย์
ยังนะ
ไม่ยังเป็ดบอก
ไฟกระพริบบ่
หยุมหยุม หยุมคีย์บอร์ด
มึงสิรำอันไหนทำนองไหน
เออ
ล่ำเราสอนจะกี่สอน
มึง
ฮะ
รับจอนจัดรับเป็นบ่ รับจอนจัด
ล่ำคือหมานี่บอกแม่
บ่แมนรับรองนะ
จอจาน
เออรับจอจัดนะ
เจ้าว่าให้เป็นต้นตัวอย่างรู้ไหม
ฟังมังอาจารย์สินะ
เออจอจาน
ให้อาจารย์เขานำซะก่อนใหญ่
โอ้ย โอ้ย ก็จะสูงไปหนาเถอะ
แต่อาจารย์ก็ตั้งขี้ว่าถืออยู่
โอ้ยโอ้ย สุริยะนคร แต่เป็นนอนนอกใจลาง พ่อแม่เอ๋ย สาวนางขึ้นออดไอ เอ้ยผู้สู้ไก่ โอ้ย
ไปใหญ่กูจะพามึงไปเรียนสำนักอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว มื่อนี้อาจารย์ก็ตัวไหล
อาจารย์
อาจารย์กินเหล้าหลายข้อเหียบ
โอ้
อาจารย์คือฟาวไปหนาแท้
ยัก
เปล่า
ไปแต่ได้เรียนมาใหญ่
เรียนมาล่ำลองซะก่อน
บอก
ลองจะได้ผัวพุ่นละกูล่ำลองหรอกูจะได้ผัวหลายนี่
โอ้
โอมแล้ว
เอาอย่าทาดว่าล่ะ
เป็นหยังแม่
มึงโอ้ยมึงเก็บทองสิ
บ่ละข่อยล่ำ โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องเจียว อีนั่งนอนคนเดียวสะดุกตีเงียว
โอ้ย มึงอีห่ามึง
ตีหีซื้อก็สิ
เจ้าขึ้นสอนข่อยก่อนนี่
บ่แมนทั้งนอนทั้งเหี่ยวจากอีห่าเนี่ยเทวันตอนนั้นน่ะ
บอก
เงี้ยวจังไหนจนว่าสนุกดี
อีนั่งนอนคนเดียวสนุกตีเงียว
อ่า
ไผได้นอสิมาตีให้อีน้องโอ้ยามเข่า แม่นบ่นอนเลย แม่นละบ่นอนเลย เอ้ยนอโอ้ยละนาง
บังเสดือดไหม
เตยนะบ่แม่
เจ้าเฝ้า
ฮะ
ถ่ายนี่ก่อนได้เธอทีเดียว
เออ กาฬสินธุ์คุณรับขี้ไหนหือ
จักเลี้ยวขี้นี่ละ
เอา
เอาดีด้วยอาจารย์กาฬสินธุ์ดีด้วย
โอ้มันคือบอกได้คือจังผัวมันใช่ไหม
อ่ะผัวเก่าคุณเนาะ
ผัวจะไหนที่บอดเป็นท่อม
บอก
ลามาบัดนี้ถึงวันนี้
เถือกยัยตามอาจารย์บอกนั่นนะ
เออถึก
ในยินโอ้ยบ่เวนบ่เวน เอาขี้ผู้ยิงดู
โอ้ใจหลายขี้สันดานเลยเนาะ
ขี้ไม่ยิ่งมาชาร์จแล้วบอกเจ้าของเนี่ย
เออ
กะละมุนอยู่ได้ล่ะ
เห็ดตุกปลูกอยู่
ลามาแบบนี้ ได้ยินเสียงสำเนียงร้องเป็นทำนองกล่องมา ใส
พิธมัยกับมาจี
จ้า
แล้วว่าเก็บได้รูปไทยมีไฟดำอยู่แก้ม แนมแล้วกะว่าใคร
เจ้าไอบ่เอี้ย
ลูกคอ เก็บไว้ท่าในได้อย่าเปล่านายเด้อหมางเมินถึงบ่มีลายเส้นบัดเทือเป็น อีน งน้อง
อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซี่นำกันมาหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหลุดมาได้ตั้งเก้ากำกำของคอยละหมอยปงมาท่านกันเอาน้ำมันดอกค่อยท่าปงมากคือขนกา เหมามาละนั่งจิกสลีคอยจิกด้านนอกคอยกะบอบายัง จิกไปละน้ำแข็งน้ำขาจิกไปจิกมาเห็นหูหีจึงเปิง
เออ เออ เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยัง มึงเต้นติ
เต้น
ว่าเป็นงุ้มหอย
เต้นตีนั่น
เต้นแม่
ไม่
เจ้าสอนล่ำมาได้สอนเต้นแม่
มาเต้นคือจังว่าขาโทกแท้
นี่ แม่เต้นให้เบิ้งแน่อยากเลี้ยนเต้นพร้อม
มันนี่พอได้เลยมันนี่
เป็นหยัง
เอาโหสิกรรมแม่ตะกอน สังขารแม่มาพร้อมมันนี่
เราไม่ได้พักจากเทียอยู่
เม่นบ่
ออกงานต่อเนื่อง แต่ว่าเสียงฟาว
มือว่านนี่รับแขก
มารับแขกที่กะลีได้เถอะ เพิ่นมา
จ้า
เต้ยลำโบราณเนี่ยเพิ่นฟังในพลังสี่ผู้ละกร
ผู้ใดว่าแต่เหิง
กูขึ้นมา
เจ้านะว่าเอา
เอาว่าฟังไรกูเปิดอ่ะนี่
บอก
เออ
เอามึงก่อนซะละ
ยาย
ฮะ
เอามี มาโอชมกัน
เออ
ในฐานะเขาเป็นลูกศิษย์เอกเมื่อนี่จิมาล่าเมียบ้านเมียซองใส่ละพระอบ
มันเป็นฤาษี
คือว่าสิพาลำเลียงจันทโคลบว่านั่น
อีพี่นาพุ่น
บอก
เออ เอาสารคามกาฬสินธุ์นี่ได้ที่หนึ่ง
ชนะเราได้มาหัน
เอาไผชนะ
นี่มีนี่กันไกลนี่
โอ้ย
ชนะ
มึงแพ้อีหา
แพ้จังไหน
อีนี่หามึงสองตัว
เออ
ก็ซี่ก็ได้ติ
เออไปมึงล่ำก้อนป่ะนี่
เอา
เออถูกต้อง
ชนะ คืออะไรลำก่อน
ถูกต้อง
อาจารย์เอาเต้ยเต้ย
ที่ไหน
จับ
อี
เมียมึง เอาฟังลำโบราณค่ะพี่น้องไปทางบาทไปทางถึงอัตตัวเอิ้นกันเข้ามาซื้อเด้อ
ยัง
ยังบอก
วาดวาดก่อนไหม
มาคือหมาสวบถุงเถอะ
โอ้ยท่านผู้ฟัง จังว่าละท่านผู้ฟังเปิดแต่ลำทางฉันละพี่หันทางยาวเจ้าทั้งลองลองของนั้นยังบ่เลวกาละเตยแม่นจนมาท่านเลี้ยวเห็นหน้าท่านเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาแล้วนะเจ้าลูกดินละพระจาละวันเพ็ญใส่ซองแกงโอ้ยแห้งแล้วเปิดบ่เป็นแล้วตาเหลียวเห็นคนโกอยากเอาเมื่อโซบ้าน แม่เจ้าขึ้นรถยนต์นั้นแม่นแม่ไปเมื่อบ้านแม่อย่าเฮาเจ้าผู้แนมน้ำแก้วอย่าขอน้ำแนวนั้นเมื่อให้พอต่อรอนั่นหูกจังเจ้าจังเจ้าผู้จังเจ้าจังเจ้าผู้สาวเบาเจ้าอย่าเฉยเมื่อเป็นเคยทางบ้านกะสินคำนั้นสิได้บ่ไปเป็นเคยทั้งบ้านแม่น้องแม่น้อยแม่น้องแม่น้องนะคือสิปล่อยลาบ่เป็นนั้นลานานวลในนี่นาลานานวลนวลนาอย่าหลงลืมไหลกันนาอย่าหลงลืมไหลนอกกันเออนา เบิดคิ้วเขาได้ยาวตาเจ้า
เปิดแล้วบอก เอ
นี่คือศิลปศึกษาวิไลมหาสารคาม ไอ้ศิลปศึกษาวิไลกาฬสินธุ์พี่น้อง
ประชันกันเลย รักพี่อีหลี น้องรักพี่อีหลีร้อยวันพันปีน้องกอม ใช้ได้กอมจริงน้องไม่ทิ้งกันให้ตายน้องรักพี่ไม่ไหวคิดถึงจะตายน้องก็ไม่ว่าสงสารน้องเถอะนะเธอเป็นแฟนใคร โอ้งามช่างกะไรโอ้งามช่างกะไรรู้ใครรู้ใครช่างงามหล่อเหลา หากได้เป็นคู่แข่งเอาหากได้เป็นคู่แข่งเอากอดเอากอดเอาน้องก็ไม่หวั่นยอดชีวันของน้องนี่เอ่ยเป็นเคยผู้ใดดีเป็นเคยผู้ใดดีเคยไผเดมาจังสีของมาเป็นเคยทั้งนี้แม่นอทั้งนานแม่นสองใจให้น้องไล่น้องไล่ลืมอายน้องไล่ ลืมอายบ่หวังไล่ลืมง่ายป่าบ่พาหัวเปียกเมืองลอยเอ็ดบ่ห่างบ่วางอายให้แกไผซ่อนนานี่นานวลนาละนาผู้นานวลนวลนาหางตาผู้สักกะเธอเนอหางตาผู้สักกะเธอเนอจะหลงรักเธอแต่โดนแล้วจะหลงรักเธอแต่โดนแล้วแต่โดนแล้วโอ้ย ผ่านไปผ่านไป
พ่อฟังอยู่
บัดนี้สิได้แล้วกลับบ้านแล้วเนี่ยแม่
ลากกลับบ้านแล้วเสด็จแม่
สิกลับไปใส่
หาพ่อหาแม่พุ่นแล้วเนาะ
บ่ได้
บายบาย
ไปละที
แยกกันแล้วเด้อแม่เด้อ กินฮอดลูกนะเด้อ
เอาสวดพี่น้อง
ไปยาย
เอาพบกับการเสียเวลาพบกับช่วงคอนเสิร์ตของทีมงานมาดำยุคทันสมัยใหม่พัชรีได้แล้วค่ะพี่น้อง